อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วงผ่ากระแสโลกกับผมภูวนันท์กนกหงส์ซึ่งจะนำท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างเพื่อการก้าวทันกระแสโลก ท่านผู้ชมครับ เมื่อคราวที่ผ่านมาเราได้พูดถึงการยิงจรวดเพื่อพยายามทำลายสถานที่ฝังศพของท่านหญิงไซนับ หลานสาวของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านเป็นน้องสาวแท้ๆของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ซึ่งตลอดเวลาเกือบสิบสี่ศตวรรษที่ผ่านมาสถานที่ฝังศพของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเองนั้นก็ถูกทำลายรวมกันอย่างน้อยถึงแปดครั้ง จากศัตรูของอะห์ลุลบัยต์อะลัยฮิมุสสลาม โดยครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง สถานที่ฝังศพของท่านถูกกลุ่มผู้นิยมแนวความคิดแบบสุดโต่งใน islam กรีธาทัพจากแผ่นดินฮิญาซในคาบสมุทรอาหรับ มายังแผ่นดินกัรบาลาในอิรักและทำลายสถานที่ฝังศพของท่านจนพังพินาศสิ้น พร้อมกับขนทรัพย์สมบัติที่มีค่าซึ่งบรรดา muslim ได้ร่วมกันบริจาคไว้กลับไปยังแผ่นดินฮิญาซจนสิ้น เหตุการณ์นี้มีบันทึกอยู่ในหนังสือสี่ศตวรรษของประวัติศาสตร์อิรักยุคใหม่ โดยสตีเฟน เฮมลี ร็อกริก ท่านผู้ชมครับเป็นที่น่าคิดว่า แทนที่กลุ่มคนเหล่านั้นจะมุ่งทำลายสถานที่ฝังศพของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม คนเหล่านั้นน่าจะหันกลับมาศึกษาเพื่อให้ทราบว่า ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามนั้นคือใคร มีความสำคัญต่อท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไร และท่าน ได้สร้างคุณูปการอะไรไว้ให้กับ islam บ้าง และเพราะเหตุใดท่านต้องทำเช่นนั้น จึงทำให้มี muslim ไปเยี่ยมเยียนสถานที่ฝังศพของท่านปีละนับสิบล้านคน และการเสียสละของท่าน จะทำให้บรรพบุรุษผู้ทรงเกียรติของท่านทุกคนตั้งแต่ท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านหญิงคอดียะห์ ซึ่งเป็นท่านตาและท่านยายของท่าน ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามและท่านหญิงฟาติมะห์ ผู้เป็นบิดามารดาของท่าน ซึ่งถ้าหากเรายังไม่ทราบเราลองมารับฟังคำกล่าวของท่านเชคอิมรอนนาซาร์ฮุเซนนักวิชาการ muslim ชาวตรินิแดดเชื้อสายอินเดีย ซึ่งสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในมาเลเซียร่วมกันครับ ขอเชิญติดตามรับชมครับ
But it was when Amir Muawiyah attempted to institute something which would have been a corruption of the true religion in enforcing the bay'ah in favor of his son Yazid, that the grandson of Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam raised the standard of dissent.
Sayyidina Imam Hussain radiallahu ta'ala anhu was a lion of a man. A lion of a man. And with great courage and matchless integrity, he stood up. He stood up against the corruption of the true religion. And he stood up against tyranny and oppression. And there's one from his family who is coming to complete the unfinished business that he was attending to. Eventually, the forces of tyranny and oppression, the forces of corruption of the true faith, surrounded him in Karbala. He didn't give up. He didn't compromise. He fought to the end, and all those who were with him fought to the end. And all became shuhada. The Nabi Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam must be proud of his grandson. And that Khadija radiallahu ta'ala anha must be proud of her grandson. And that Ali radiallahu ta'ala anhu must be proud of his son. What more do you want? And that Fatima to Zahra radiallahu ta'ala anha, the daughter of the Prophet and the mother of Imam Hussein, must be proud of her son. And this ummah, for fourteen hundred years now, as we look back at that moment when he stood up to preserve the pure religion from corruption, when he stood up against tyranny and oppression, this ummah has been proud of him for fourteen hundred years now.
ท่านผู้ชมครับเราคงรับทราบร่วมกันแล้วนะครับว่าท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเป็นใคร สร้างคุณูปการอะไรไว้ให้กับประชาชาติ muslim และ islam บ้าง และเกียรติของท่านสมควรจะได้รับการเชิดชูจากประชาชาติ muslim หรือไม่ ถ้าหากท่านผู้ชมคิดว่าเกียรติที่ muslim ให้แก่สถานที่ฝังศพของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สมควร เราลองไปดูกันที่ มัสยิดอันฮารอมที่นครมักกะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียดูกันสักนิดนะครับ ภายในมัสยิดอันฮารอมนั้นมีประตูทางเข้ามากมายหลายสิบแห่ง ประตูเหล่านั้นจะมีชื่อประตูติดอยู่เป็นในว่าเพื่อให้รู้สถานที่ที่เรายืนอยู่ในมัสยิดและเพื่อเป็นเกียรติแก่ชื่อนั้น และในประตูต่างๆเราจะพบชื่อ ประตูของกษัตริย์อับดุลอาซิส ประตูกษัตริย์ฟาฮัด ประตูของกษัตริย์อับดุลลอฮ์ เราอยากจะถามว่านามและชื่อเหล่านี้มีความเหมาะสมและมีเกียรติเพียงพอหรือไม่ที่จะนำมาติดอยู่กับมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเกียรติยศมากที่สุดในโลกนี้และโลกทั้งหลาย และถ้าหากเราไปดูที่ผ้าคลุมวิหารกาบะห์หรือที่เราเรียกกันว่ากิสวะ จะปรากฏอักษรที่ทอจากด้ายทองคำบริสุทธิ์อยู่รอบๆผ้าคลุมสีดำนี้ ซึ่งความเข้าใจของ muslim ทั่วโลกก็คือข้อความเหล่านี้เป็นโองการอันมีเกียรติจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอันไพโรจน์ แต่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตข้อความประโยคที่อยู่ติดกับประตูกาบะห์จะพบว่าไม่ใช่โองการอัลกุรอาน แต่เป็นข้อความที่มีความหมายว่า กิสวะหรือผ้าคลุมนี้ ผลิตขึ้นในเมืองมักกะฮ์อัลมุกัรรอมะห์ และเป็นของขวัญแก่กาบะห์อัลมุชารอฟะห์ จากกษัตริย์อับดุลลอฮ์บินอับดุลอาซิสอาลีซาอูดผู้รับใช้อัลฮารอมอัชริฟทั้งสอง ขออัลลอฮ์ทรงยอมรับจากพระองค์ด้วย ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ท่านผู้ชมคิดว่า นามที่เหมาะสมจะปรากฏบนผ้าคลุมนี้สมควรจะเป็นนามของใคร แน่นอนครับจะต้องเป็นพระนามของเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นามของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และถ้าจะมีนามอื่นอีกก็ควรจะเป็นนามของคอลิฟะห์ทั้งสี่ท่าน และอาลุนบัยต์ของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งสิ่งนั้นเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องครับเพราะในอดีตผ้าคลุมกิสวะห์โดยเฉพาะส่วนที่คลุมประตูกาบะห์เคยมีชื่อเหล่านี้ปรากฏอยู่ เช่นผ้าคลุมกิสวะห์ที่ถูกส่งมาจากอียิปต์ในสมัยต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ จะมีพระนามของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนามของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนามของคอลิฟะห์ทั้งสี่และนามของอิหม่ามฮัสซันและอิหม่ามฮุเซนปรากฏอยู่ แต่ปัจจุบันผ้าคลุมกิสวะห์ที่ผลิตโดยผู้ปกครองซาอุดิอาระเบียเหลือเพียงนามของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับนามของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่นามของคอลิฟะห์ทั้งสี่และนามของหลานรักของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นหัวหน้าของชายหนุ่มชาวสวรรค์ทั้งสองท่านได้อันตรธานหายไปแล้ว กับปรากฏนามของผู้ผลิตผ้ากิสวะหรือผ้าคลุมกาบะนี้ขึ้นแทน เราคงไม่มีข้อสรุปใดๆเกี่ยวกับเรื่องราวสถานที่ฝังศพของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามและคุณูปการของท่านต่อ islam แต่สำหรับนามที่แปลกปลอมเข้ามาซึ่งปรากฏอยู่ในมัสยิดอัลฮารอมและวิหารกาบะห์ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดพิจารณาในเชิงของจิตวิญญาณด้วยความนอบน้อมถ่อมตนในฐานะที่เราเป็นบ่าวผู้ต่ำต้อยด้อยค่าขององค์พระผู้อภิบาล ว่าสิ่งนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่เพียงใด พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์